สวัสดีค่ะ เจอกับช่องคุณ pink Japan นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ฟูชิมิอินารีค่ะ แล้วก็อากาศวันนี้นะคะ 16 องศาร้อนค่ะ คือคุณพิงค์มีปัญหาก็คือ พาลูกชายคือคุณโรจังนะคะ ถ้าใครไม่เคยดูไม่ยังเพิ่งมาทราบนะลูกชายก็คือจักรยาน ของคุณพิงค์ ยางรั่วข้างหลังนะคะ ก็เลยเอามา เข้าโรงพยาบาลอยู่ตรงนี้ใกล้นิดเดียวคือรอประมาณ 30 หรือ 10 นาทีเองค่ะแต่ก็เลยได้มีโอกาสได้มาทำ คอนเทนต์นะคะทำคลิปวิดีโอ แล้วเรามาดู โอ้แบบคนเยอะมากเลยค่ะ ทุกๆคน เป็นหน้าไฮนะคะ หน้าไฮแล้วคนเยอะมากเลยอยากให้ดูบรรยากาศที่ฟูชิมิอินารีนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดฟูชิมิอินารีนะคะ ทุกๆคน ซากุระก็เริ่มจะ ลาไปแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ ลูกทัวร์คนเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยค่ะ วัดฟูชิมิอินารี โด่งดังเรื่อง ขอพร พืชพันธุ์ธัญญาหาร แล้วก็ โชใบภาษาญี่ปุ่นนะคะ ถ้า คือคนที่ทำธุรกิจ จะมาขอพรที่วัดนี้เป็นวัด เดียวที่เกียวโตนะคะ ที่โด่งดังมาก แล้ว คนก็มาสักการะมากมายนะคะ คุณมิ้งเคยทำคอนเทนต์หลายครั้งแล้วค่ะ นี่นะคะ สวยงามมาก ภูเขาสี่ลูกนะคะ คุณพิงค์เคยขึ้นไปแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ และคนเยอะมาก ถ่ายข้างหลังดีแล้ว <laughs> ถ้าถ่ายข้างหน้ากลัวจะไอ้นี่นะคะ คือที่เล่าตอนต้นว่าลูกชาย เข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่เป็นที่สะดวกสบายมากเลยค่ะ จะมีรถไฟ JR นะคะมาจอดตรงหน้าเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะแล้วเราก็ขึ้นไปวัดนะคะ ขึ้นไปปุ๊บ <coughs> ก็จะมีที่ล้างมือล้างปากเพื่อทำความสะอาด แล้วเราจะไปดู โรงพยาบาลของลูกชาย จริง ๆ วันนี้เขาหยุดนะคะ เห็นคุณวิ่งไปเดินยืนชะเง้อชะแงะ เขาก็เลยแบบออกมาก็เลยบอกว่าโอ้ยช่วยฉันหน่อย จักรยานฉัน มันเป็นอะไรไม่รู้ข้างหลังนะ เดี๋ยวพยายามจะไม่ถ่ายคนนะคะ ทุกคนคะนี่คือไอติมไอศครีมนะฮะเป็นรูป นี่ สุนัขจิ้งจอกนะฮะ เป็นโลโก้วัดฟูชิมิอินารีนั่นคือสุนัขจิ้งจอกคาบข้าวโพด เพื่อความอุดมสมบูรณ์เนี่ยค่ะ ไอติมนะคะไอติม <laughs> น่ารักนะคะนี่เป็นรูปนี้ด้วยนะคะ ไปกันค่ะไปดูเนี่ยนี่ไงค่ะถึงแล้ว ห่างนิดเดียวเองค่ะคือลูกชายอยู่นี่ เขาซ่อมให้อยู่ เขาไม่เปิดร้านนะคะนี่ที่เดี๋ยว เอ้า เดี๋ยวคนเดินอยู่นะคะ ยังเอาลูกชายดิฉันนอน อยู่ค่ะ เอาแล้วสรุปจะทำให้ไหมเนี่ย คนเยอะมากเลยค่ะทุกๆคน นาไฮอะค่ะ ดอกไม้แข่งกันออกดอกนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะไป ฟูชิมิอินารีกัน ตู้หยอดน้ำ ไอติมเป็นรูปนี้นะคะทุกๆคน คนเยอะมากค่ะ เข้าไปข้างในกันนะคะทุกๆคน เราจะต้องเดินซ้ายหรือเดินขวาก็ได้ค่ะเพื่อให้ระหว่างกลางนี่โค้งคำนับก่อนเข้าแล้วก่อนออกนะคะ ให้เทพยดาเดินผ่านนะคะเดี๋ยวคุณพิงก็จะโค้งคำนับนะคะ โค้งคำนับขออนุญาตเข้านะคะเดี๋ยวเรามาดูดอกซากุระ กำลังจะลาไปก็จะดูอีกทีปีหน้าค่ะ ความสวยงามแค่1อาทิตย์เองนะคะทุกๆคนความสวยงามของซากุระแค่1อาทิตย์เองค่ะ อุ้ยย้อนแสง เห็นความสวยงามไหมเอ่ย ตัวนี้ ย้อนแสงค่ะความสวยก็ เห็นไม่ค่อยเยอะ ลองหันไปทางนี้นะคะ อันนี้สวยค่ะอย่างนี้สวยค่ะ อย่างนี้สวย ตรงนี้นะคะ นี่สวยค่ะสวยค่ะ ได้อยู่ได้อยู่ กลางคืนมี light up นะคะ เนี่ยซากุระร่วงแล้วค่ะร่วงหล่นกันหมดแล้วค่ะซากุระร่วงหล่นกันหมดแล้วนะคะ อาทิตย์เดียวเองค่ะถ้าฝนตกก็หมดเลย สวยงามมากเลยค่ะ โอ้มีพิธีกรรมอะไรหรือเด็กนักศึกษามา โอ้ ต้องบอกกับทุกๆคนก่อนนะคะว่าเดือนเมษาเป็นเดือนแห่งการเริ่ม ของเด็กนักเรียนนักศึกษาเป็นการเปิดเทอมเป็นการเริ่มการทำงานเป็นการเริ่มใหม่ความสวยงามเป็นการเริ่มชีวิตใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเดือนที่แบบ เริ่มใหม่เป็นเดือนที่ ดีมากๆค่ะสำหรับ คนญี่ปุ่นนะคะ ค่ะนี่คือเด็กเด็กเด็กน้อยเด็กนักศึกษาก็คงจะมา ถ่าย กันค่ะถ่ายรูป น่ารักมากเลยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ที่นี่จะมีห้องน้ำให้ทุกที่ทุก step เลยนะคะ ทุกๆคนห้องน้ำสะอาดสะอ้านมาก แล้วก็ที่นี่ก็คือ ตรงนี้คือ ล้างมือล้างปาก ก่อนเข้าวัด เพื่อให้เราสะอาดสะอ้านนะคะ แต่เราไปล้างมือล้างปากกันก่อนนะคะ แต่ก่อนเป็นกระบวยตักตรงน้ำนะคะ ตั้งแต่มีโควิด ก็เลยทำแบบให้ ทันสมัยดูดีมีชาติตระกูลนะคะ เรามาล้างมือล้างปากก่อนเข้าวัดนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะไปข้างในกันแล้วนะคะ นี่คือเทพเจ้าสุนัขจิ้งจอกนะคะ จะคาบ ความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ใครจะมาขอ พรเรื่องการทำมาหากินเปิดธุรกิจนะคะ ต้องมาวัดนี้เลยนะคะ ที่เกียวโตค่ะ เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้นะคะ นี่คือ เหล้าโอซาเกนะคะ คือช่วงปีใหม่จะมีการไหว้กันนะคะ คือที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เหล้าโอซาเกพวกอะไรเงี้ยจะแจกให้ใครมาไหว้พระคือดื่มได้เลยค่ะดื่มได้เลยนะคะทานได้เลยดื่มได้เลย เดี๋ยวมาดูอีกมุมหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวเราโค้งคำนับก่อนเข้าก่อนแล้วกันนะคะ เราเข้ากันแล้วค่ะ นี่คือจุดแลนด์มาร์คค่ะถ้าเป็นปีใหม่นะคะทุกๆคนแบบโหเข้าไม่ได้เลยแล้วก็จะมีของไหว้อะไรเต็มไปหมดศาลานี่เลยนะคะนี่จุดแลนด์มาร์คเลยค่ะ ก็จะมีพิธีกรรมข้างบนนะ ใครจะอยากจะก็เหมือนบ้านเราอะค่ะคือใครจะทำอยากจะขอพรอะไรก็มาลงชื่อที่อยู่นามสกุลแล้วก็มีพิธีกรรม ข้างในก็จะมีการละเล่นให้นะ ไม่ใช่การละเล่นค่ะคือเป็นการสวดสไตล์เกียวโตนะคะ นี่กำลังสวดอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปนะคะ คนเยอะก็เลยแบบว่าหลีกเลี่ยงอะไรมากมายอาจจะเป็นภาพที่ไม่ค่อยสวยหน่อยนะฮะ แต่อยากจะให้เห็นจริงๆค่ะ นี่ค่ะ คือคนจะทำพิธีกรรมข้างในแล้วก็พระทำอยู่ข้างในให้นะคะ <coughs> ขอโทษทีค่ะ นี่ค่ะ นี่นะสองคนทำแล้วก็จะมีพระ นี่คือพระนั่งทำนะคะพระทำอยู่แล้วก็สวดให้สองคนนะคะคือคุณพิงค์มีทำทัวร์นะคะมีลูกทัวร์เป็นคนไทยเข้ามาทำพิธีกรรมคุณพิงค์ก็ยังมีรูปอยู่เลยค่ะแล้วเรามาดู ข้างในสวด ข้างนอกก็มีการสวดเหมือนกันค่ะ จริงๆเขาห้ามถ่ายนะ แล้วทำไมตอนนั้นคุณพิงค์ทำปีที่แล้วเขาไม่ถ่ายเลยอะ
横からやるのかな。本来はあそこでやるんだろうけど、でかいだから。うん。
うん。
น่าจะเป็นการเสร็จพิธีกรรมเรียบร้อยแล้วค่ะ พิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ปีที่แล้วคุณพิงพาลูกทัวร์มานะคะ คนไทยห้ามถ่ายเลยค่ะ ไม่ได้ แต่ปีนี้ถ่ายได้ อุ๊ยสุดยอดมากเลย ได้ดูพิธีกรรม ได้ดูแค่นิดเดียวก่อนจบก็ยังโชคดีมากเลยค่ะ ทุกๆคน EP นี้ก็ขอแค่ step one ก่อนนะคะทุกๆคน แล้วเราก็ จะ ลงไป ดูลูกชายว่าเสร็จหรือยังนะคะ แล้วข้างที่ทำพิธีกรรมนะคะทุกคนนี่คือพระค่ะพระกำลังจะออกไปแล้วนะคะอุ้ยโชคดีมากเลยมาทันค่ะอุ้ยโชคดีมากเลย โชคดีมากเลยค่ะ อ๋อมีคนมาทำอีก2คนนะคะ อุ้ยโชคดีมากเลยค่ะโชคดีมากเลยค่ะ ลองเดินเข้าไปข้างตรงนี้สิ ได้ไหมเขาห้ามไหม อ๋อยังไม่เปิดค่ะ ข้างบนยังไม่เปิดนะคะ ยังไม่เปิดค่ะ ไปกันค่ะเราได้แค่ step one นะคะ EP นี้แล้วเราจะลงไปแล้วค่ะ ลงไปข้างล่างข้าง นี่คือ step one นะคะ ภูเขา4ลูกนะคะ แล้วเราจะ ไปข้างล่างแล้วค่ะนี่คือที่ ไหว้สักการะขอพร ก็ประเทศญี่ปุ่นก็เหรียญ 1 เยนได้ 5 เยนได้ 10 เยนได้คือ1 5มันจะมี10อย่างเงี้ยค่ะหรือ100เยนได้หมดเลยนะคะคือแล้วก็ขอพร ค่ะ ไปกันค่ะแล้วก็เขตนี้ก็จะเป็นเขตของ นี่แหละค่ะช่องนี้กับช่องนี้ก็จะมาเขียนชื่อขอพรถ้าใครอยากจะ มา ขอพรแล้วก็จะมีรำถวายไม่ใช่รำถวายสวดถวายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมี เสียงเซยมซีด้วยนะคะทุกๆคนเสียงเซยมซีถ้าเซยมซีอ่านแล้วก็ต้องเก็บไว้ที่นี่นะคะ นี่ความสวยงามค่ะ นี่ความสวยงามอ่ะพระเริ่มทำพิธีอีกแล้วค่ะให้กับสองท่านนี้นะคะ เป็นการสวดแล้วค่ะ นี่คือเสี่ยงเซียมซีกันอยู่นะคะ โอมีกุจิก็คือเซียมซีนะคะ ไปกันค่ะ นี่คือ step 2ที่จะขึ้นไป แล้วจะมีจุด peak ที่ พวกดารานางแบบจะมาถ่ายเสาแดงค่ะ คือคนไทยจะนิยมพูดว่าวัดหมาป่าเสาแดงกันนะคะ นี่ค่ะ ไปกันค่ะ คนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ จะมีอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านสำหรับ ของทานของดื่มของกินกันนะคะ ทุกๆคนที่ประเทศญี่ปุ่นเรื่องแอลกอฮอล์นี้สบายมากคือฟรีดื่มตอนไหนกินตอนไหนได้ แล้วก็ปลอดภัยทุกอย่างเรื่องฉกชิงวิ่งราวฆ่าข่มขืนไม่มีนะคะ ไปกันค่ะ คนเยอะมากเลยเลี่ยงขนาดไหนก็ <laughs> นี่คือ information คือแผนที่ที่ดูง่ายมากๆเลยนะคะ เนี่ยฟูชิมิอินารีจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกๆคน จะเป็นนี่ขึ้นไปยาวจนสี่ภูเขาเลยค่ะ แล้วมียังไงมั่งนะคะ นี่ค่ะ information นะคะ information ค่ะ นี่ค่ะ เราอยู่จุดไหนจุดไหนนะ มีห้องน้ำให้ตลอด มีเครื่องดื่ม มีอะไรให้หมดเลยนะ คือดื่มได้ค่ะ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ โอเค แล้วเราก็ จะลงกันไปแล้วค่ะ เดี๋ยวหลบคนก่อนนะคะ โอเคค่ะ โอ้ย้อนแสงค่ะ <laughs> ย้อนแสง จะเดินลงค่ะ จะเดินลงกันแล้วค่ะ มาได้แค่ step one เองนะคะ EP นี้ขอโทษทีค่ะ คนเยอะแยะมากมาย แล้วก็นัดจะต้องไปเอาลูกชายด้วยค่ะ นี่ฝั่งนี้นะคะจะเป็นฝั่ง ของกิน ร้านอาหารของกินร้านดื่มอะไรอย่างเงี้ยอยู่ฝั่งนี้นะคะ ดูคนเยอะแยะมากมาย ก็เหมือนงานวัดบ้านเราละค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ที่เป็นธงๆนี่คือ ร้านอาหารนะคะ เป็นอย่างเงี้ยเป็นร้านอาหารหมดเลยค่ะ เอาตายแล้วได้คน มาเด้อค่ะ มาเที่ยวเกียวโตสิพาเที่ยวค่ะ เดี๋ยวจะพาเที่ยวเด้อค่ะ เด้อ ลูกทัวร์มาอีกเยอะแยะละ ท้องฟ้าสดใสตอนนี้ ที่เกียวโตอากาศอยู่ที่ 16 องศานะคะ ทุกๆคน คือคุณพิงเป็นคน สี่ฤดูที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็คือร้อนค่ะ ร้อนค่ะ <laughs> 10 องศาคงจะเป็นอากาศที่ดีที่สุดบ้านเหมือนบ้านเราอะนะฮะตอนนี้บ้านเราเดือนเมษาเป็นหน้าที่ร้อนที่สุด ขอโทษทีที่ย้อนแสงกำลังจะเดินกลับไปเอาลูกชายนะคะคุโรจัง คุโรจังเป็นจักรยานของคุณพิงค์ค่ะ เดี๋ยวไปดูต้นซากุระต้นนี้ก่อนนะคะนี่คือห้องน้ำผู้ชายค่ะแล้วก็ห้องน้ำผู้หญิงค่ะ ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยแบบสะอาดสะอ้านมากนะคะ นี่เรามาดูนี่ก่อน กำลังจะลาแล้วล่ะ ย้อนแสง นี่ค่ะ
因为有地铁，那就很方便。
กลีบของซากุระก็ร่วงลงมาค่ะร่วงลงมา ไปกันค่ะ ลูกชายเสร็จหรือเปล่าไม่รู้ ไปกันค่ะ ต้องขอบคุณนะคะเพราะว่าเขา <laughs> ไม่ได้เปิดร้านค่ะเขาทำให้เราค่ะ เดี๋ยวลูกชายก็ได้กลับบ้านแล้วค่ะ เขาบอกมีปัญหาเยอะแยะมากมายกับกองเลยค่ะเขาโอเคมากแล้วค่ะให้เราถ่ายให้เราอะไรได้เลยนะคะ คือเขาโอเคกับเราแล้วค่ะ ต้องอาริกาโต้เลยค่ะขอบคุณค่ะเลยค่ะลูกชายเรียบร้อยแล้วรอเราออกอากาศเหมือนเดิมนะคะ <laughs> แบตเตอรี่หนักมากชาร์จทีหนึ่งวิ่งได้20 โลค่ะ โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะกลับบ้านกันคุณจัง อ๋อเขาบอกว่า คุณพิงค์น่ะ ลมมันต้องเยอะเพราะว่าแบตเตอรี่มันหนัก ต้องใส่ลมให้เต็มให้เยอะๆก็บอกกริขีดของ การเติมลมอยู่นะคะนี่แบตเตอรี่ใหญ่มาก ก็คือ เหมือนมอเตอร์ไซค์อะค่ะทุกๆคน นี่ค่ะ แต่จะกลับบ้านกันแล้วค่ะตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ฟูชิมิอินารีอยู่นะคะเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลลูกชายแล้วเราจะกลับกันแล้วค่ะเราจะไปแวะซื้อของนะคะ กลับบ้านกันค่ะเดี๋ยวจะแวะซื้อของนะคะคนเยอะรถติด โอ้ขนาด เนี่ยค่ะรถติดมากเลยค่ะ ไปเจอกันที่บ้านดีกว่านะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะทุกๆคนก็เอาลูกชายไปเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมคลิปคุณ pink Japan แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นพลังกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกัน EP หน้านะคะ EP นี้ค่ะ พาลูกชายไปเข้าโรงพยาบาลไปหาหมอ แล้วก็ไปเดินแค่ step one ถ้ามีโอกาสมีเวลาจะพาขึ้นสี่ภูเขาอีกทีหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะแล้วเจอกัน EP หน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ